ตายตาย
เอาศพมาเอาศพปืนมาเอาศพปืนมา
เอาศพไฮเปอร์เอาศพปืนไฮเปอร์เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเล่นตรงนี้อย่านัวอย่านัวน้อง
พี่จะกลัวพี่จะกลัว พี่จะกลัววาง
เล่นแค่ฝั่งซ้าย
เล่นแค่ฝั่งซ้าย เอาเพื่อนเราไปนะเขาเพื่อนเราไป
ชุบพี่จอนชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่กันด้วยกันด้วย
เฮ้ยชุบเพื่อนเยอะๆนะชุบเพื่อนเยอะๆอุ้มด้วย
เยอะๆแม่คะนิ้งชุบเพื่อนเยอะ
เพื่อนด้วยแม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้งรีว่าเยอะๆมันเราเยอะเราเยอะมากเราเยอะมากเราเยอะมาก
ๆแม่คะนิ้งชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆก่อนชุบเพื่อนเยอะๆชุบแม่คะนิ้งชุบเพื่อนเยอะๆ แม่คะนิ้งชุบเพื่อนเยอะๆนะแม่คะนิ้งชุบเพื่อนเยอะ
เฮ้ยโดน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  โดนปืนยิงให้โดนปืนยิงโดนปืนยิง
ใจเย็นอย่าเพิ่งไปเยอะ
โดนปืนยิงโดนปืนยิงเพิ่มโดนปืนยิงเว้ย
ดันมาดิ ดันมาดิดันมาดิดันมาดิ
ดันมาดิดันมาดิดันมา ลุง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  ลุงลุงอุ้มศพไปนี่หน่อย
อุ้มผมไปด้วยอุ้มผมไปด้วย
แล้วเล่นไปเล่นไปชุบเพื่อนชุบเพื่อน วันวันเอา
อุ้มมันติดมือไว้
พี่ล้มพี่ล้มพี่ล้มล้มดันมาหน่อยดันมาหน่อยมันอุ้มศพเพื่อนเรามา
มันติดมือไว้อุ้มมันติดมือไว้ รีอีกรีอีกมันจะหมดแล้วอุ้มอุ้มมันไว้ที่มึงอุ้มมันไว้
เราดันไปได้นะ
หนูล้มหนูล้มดูหนูหน่อย
อุ้มมันไว้อุ้มมันไว้
มีเพื่อน
ไอ้อุ้ม
เฮ้ยดันมาหน่อย ดันมาหน่อยแม่กระนิ้ง
ไปเอาเพื่อนเอาไปที่บ้านเพื่อนที่บ้านเขา
ตรงนี้ให้หมดตรงนี้ให้หมด
สวย
เพื่อน
พี่หนู
เราอยู่ตรงนี้เราก็ได้ตรงนี้
ไอ้
เขาชุบเพื่อน
เดนนิสมึงไปรีเพื่อนเดนนิส
เฮ้ยมึงรีเพื่อนไปมึงรีเพื่อนไป
ไปไปไปพอแล้ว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 
ไปเล่นฝั่งนู้นไปเล่นฝั่งนู้นไปเล่นฝั่งนู้น
ล้มล้มเอาไม้ไม้เล่นไม้เล่น
ปล่อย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 ไปเล่นฝั่งนู้นที่เหลือไปเล่นฝั่งนู้น
จางไปจางไป
ฝั่งนี้ปล่อยฝั่งนี้ปล่อยแล้วฝั่งนี้ปล่อยฝั่งนู้นเลย
กลับบ้านเรากลับบ้านเราทุกคนกลับบ้านเราเล่นบ้านเราให้หมดเล่นบ้านเราให้หมด
พี่ทำพี่ทำพี่ทำ
เฮ้ย
ใครไม่มีหน้าที่ไปทางนู้นใครไม่มีหน้าที่ไปทางนู้น
กูดูกูใครไม่ได้ทำอะไรไปฝั่งนู้นเลย
ซ้ำปืนดิซ้ำปืน
เปอร์ตัวนี้ลุกตัวนี้ลุกเปอร์ไอเปอร์โดนยิงไอเปอร์โดนยิง
ซ้ำปืน
โคเปอร์โคเปอร์ก่อนโคเปอร์ก่อน
พี่เปียกมีปะ
ซ้ำปืนดิซ้ำปืนดิ
พี่ไม่มีรถพี่ไม่มีรถโคเปอร์หน่อยโคเปอร์หน่อย
ถนนใช้ไม้ฮันนี่ฮันนี่ใช้ไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ำปืน
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เฮงเข้าไฟ เฮงโฟกัสปืนหน่อยเฮงโฟกัสปืนหน่อยตรงกลางไฟ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยพี่หมู
เอาปืนที่มาปืนที่ไม้ขอหน่อยขอไม้ตรงนี้หน่อยขอไม้ตรงนี้หน่อย
เอาอุ้มเพื่อนเราไปคนนึงอ่ะ
ปล่อยเปอร์เดี๋ยวพี่เล่นให้โม่พี่เล่นให้ตัวปืนพี่เล่นให้พี่เล่นให้
ตัวไปตัวไป
ตายตาย
เอาศพมาเอาศพปืนมาเอาศพปืนมา
เอาศพให้เปอร์เอาศพปืนให้เปอร์เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเล่นตรงนี้อย่านัวอย่านัวน้อง
พี่จะกลัวพี่จะกลัว พี่จะกลัววาง
จุบสมัยหน่อยจุบสมัยหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตายเนี่ยเพื่อนตายคาเมโลเพื่อนตายคาเมโลเพื่อนตายคาเมโลมองคาเมโล
พี่ชุบให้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  ไอ้โมอุ้มศพไป ปืนอยู่ไหนไอ้หลีไปอย่าปั๊มปืนมันนี้ปืนอยู่ไหน
ปืนอยู่ไหนบอกหน่อย
เร่งตบเลยดิ
ไอ้พี่หลีขอขึ้นหน่อยพี่หลีขอขึ้นหน่อย
พี่หลีไอ้หลีรับเปอร์หน่อยหลีรับเปอร์หน่อยหลีรับเปอร์หน่อยหลี
ไอ้หลี
เยอะแม่คะนิ้ง
ไอ้หลีรับเปอร์หน่อยหลี
เฮ้ยเฮ้ยในวอนบอกหลีรับกูดิ
ไอ้หลีไปรับเปอร์ดิตรงกลาง
ในโฮมโปรตายเยอะนะ
มึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนเยอะๆ เอากูวางตะโกนกูบอกทำเยอะเลย
พี่ปล่อยพี่ปล่อยผมชุบเองพี่
มึงเอาเพื่อนเยอะๆมึงเอาเพื่อนเยอะๆมึงเอาเพื่อนเยอะๆ สวย รีเพื่อนมึงรีเพื่อนมึงรีเพื่อนมึงรีเพื่อน
MG รีกันเยอะๆเล่นด้วยกันและรีกันอีก
ตายพี่โม่มันหัวมันลง
พี่ทิ้งเล่นไปพี่ทิ้งเล่นไปมันบางแล้วมันบางแล้ว
อมศพมันติดมือ
เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้ชุบให้ผมชุบให้
โม่ทำไมไงพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเฮ้ยมันชุบอยู่หน้าโฮมโปรคนนึงดันมาดันมาดันมาอุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมือ
มันติดมือ
อุ้มศพติดมือด้วยมันจะหมดแล้วอุ้มศพติดมือ
ติดมือด้วยครับอุ้มศพมันติดมือด้วยแม่คะนิ้งอุ้มศพมันติดมือด้วย
ติดแดงติดแดง
หนีไปไหน มึงจะหนีไปไหนไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิมีเล่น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 
ทำอะไรเพื่อนกูเนี่ยฮะ
เฮ้ยอย่าแทงกูอย่าแทงกู
เดี๋ยวกูชก
เฮ้ยถีบได้ไหมถีบให้หน่อย ยืนให้พี่ยืนให้พี่ ไอ้เหี้ยกูไม่ล็อกอ่ะ
ไปอุ้มศพติดมือที่เหลือ
โอ้ยตายตายเหี้ย
มึงไปอุ้มมันยังทันวัดสุดท้าย
มึงอุ้มศพติดมือมืออย่าว่างมึงอุ้มศพติดมือไว้มืออย่าว่างมืออย่าว่างตัวเดียวตรงเนี้ยตัวเดียวมา
พี่ไปมองตรงนู้นตรงนู้น
เล่นดิเล่นดิเล่นดิพี่หัวแข็งจัดพี่ไม่ตายหรอกพี่บอกแค่นี้แหละ พี่เพื่อนคนหนึ่ง
พี่หมูช่วยหน่อย
เอาดิลุง
เข้าไม้ถอย
เฮ้ยเนี่ยคนนึงเนี่ยคนนึงเนี่ยเอาดิ
เนี่ยผู้หญิงคนนึงมีดเล่น
ให้มีเล่นให้มีเล่นให้มีเล่น
ปล่อยไม้ปล่อยไม้ปล่อย
ไปดิไปดิ
ที่เหลือไปบ้านเนี่ยปิดเลย
สวยสวยอุ้มไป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 
มาดิ
เร็ว
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยใครมีกล่องซ่อมบ้างพี่ขอกล่องนึงดิ